โอ๊ยถังขยะใช้อะไรทิ้งลงในแม่น้ำนี่แหละไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยตองจะทิ้งขยะลงแม่น้ำทำไมเนี่ย มันทำให้ระบบนิเวศเสียนะปลาก็ตายน้ำก็เน่า
แล้วจะทำไม ยังไง มันเรื่องของใครคะเนาะ
ก็คือจะไม่เชื่อใช่ไหม
แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
หลายวันต่อมา
โอ้โหมีสระด้วย งั้นต้องตกปลาแล้วล่ะ เรามาพาปลาดุกเล่นกันดีกว่า อุ้ยที่นี่แต่ทุเรียนนี่นะทำไมเป็นปลาดุกตายเลยล่ะพี่จะเอาอะไรไปกิน
โอ๊ยปลาเนี่ยตายหมดเลยไม่รู้จะเอาปลาที่ไหนมาย่างกิน น้ำก็เน่าเสียเหม็นเหม็นไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนมาใช้ เนี่ยอย่าให้รู้นะว่าใครใครใครเป็นคนทิ้งขยะลงน้ำ
และนี่คือหนึ่งในสาเหตุของการเกิดมลพิษทางน้ำ การเกิดมลพิษทางน้ำเกิดจากน้ำเน่าเสียสิ่งปฏิกูลขยะ และเศษอาหารจากแหล่งชุมชน น้ำเสียเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม หากโรงงานอุตสาหกรรมมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่าย เกิดจากพื้นที่ทางการเกษตรเพราะการเกษตรส่วนใหญ่ใช้น้ำยาปราบศัตรูพืชที่มีสารตกค้าง
ผลกระทบจากการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะทำให้สัตว์น้ำถูกคุกคามจากขยะค่ะ และทำให้แหล่งอาหารของสัตว์น้ำมีจำนวนที่ลดลงนะคะและยัง
ตัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะค่ะ และลดปริมาณการใช้น้ำลด
ธรรมชาติ ดูแล หวงแหนนะครับ ธรรมชาติก็จะอยู่กับเราไปตลอด แต่ถ้าหากว่าเรา ทำลาย บางทีบางครั้งนะครับ การทำลาย หรือว่าทำทำร้ายธรรมชาติ อาจจะโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เช่นการ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ การรับประทานอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดนะครับ ที่มันมีพวกถุงพลาสติก ที่มันมีสิ่งที่ ก่อให้เกิดมลพิษ ต่อโลก มันก็เป็นการทำลายโลกใบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝากพวกเราทุกคนนะครั การที่เราไม่ทิ้งขยะแค่ไม่ทิ้งขยะนะครับ หรือว่าทิ้งให้ถูกที่ก็เป็นการช่วยดูแล รักษาโลกใบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้ นักเรียนที่รักทุกคนนะครับได้ นำองค์ความรู้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งต่อตัวเองต่อโรงเรียนต่อชุมชนนะครับเพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอขอบคุณสวัสดีครับ